น้ำไหม มีน้ำเปล่าน้ำ
น้ำใครนี่
เห็นว่าจะเอาโออิชิ <laughs> เดี๋ยวไป ถ้ำธารลอดใหญ่กันครับผม อันนี้คือแบบเดินใกล้นะครับ300 เมตร นี่ครับมาเริ่มเดินที่วัด แต่ถ้าเดินไกลๆเดินไกลๆต้องมาจากไหนนะพี่อุทยานเราใช่ไหม
ตอนนี้เราเดินทางมาจากอุทยานเฉลิมรัตนโกสินทร์
อันนู้นก็เดิน
ระยะทางประมาณ36กิโลเมตรถึงถ้ำธารลอดใหญ่ถึงวัดถ้ำธารลอด
กี่กิโลเมตรนะ
36กิโลเมตร
ไม่ถ้าเกิดเดินนะพี่ถ้าแบบเดิน
เดินขึ้นมาก็เดินขึ้นมา2กิโลครึ่ง
2 กิโลครึ่งถ้าเดินจากอุทยานใช่ไหมพี่
ทางนี้นะ2กิโลครึ่งจากอุทยานขึ้นมาเนี่ย
มานี่นะ อ๋อ
2กิโลครึ่ง
มันจะรู้ไหนพี่
นี่ไงคนนี้
อ๋อเนี่ยเหรออ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ครับทางไปเนี่ย
2 กิโลครึ่งก็ นานไหมพี่
ประมาณเดินไปกลับไม่เกิน2ชั่วโมงไม่เกิน3ชั่วโมง
ชั่วโมง ไม่เกิน3 ชั่วโมงครับพี่ ครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับพี่ปัญญาครับไกด์ครับเจ้าหน้าที่ ถึงแล้วครับ ใหญ่มากครับ อลังการ ไอ้เดินไปไหนพี่ทางนี้ เอาเหรอทางนี้ <laughs> นี่ครับทางนี้ครับไปออกอุทยาน2 กิโลครึ่งครับ มีน้ำตก จุดชมวิว มาดูเป็นแนวทางครับไว้เจอกันใหม่ครับผม